นี่วันนี้เข้าบ้านมาหาชาปุยนะ ก็ใช้ไม้เซลฟี่ เพราะว่าปุยตัวใหญ่ถ่ายไม่หมด ปุย พรุ่งนี้ย้ายบ้านแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้8 โมงรถมารับนะ ไปอยู่บ้านใหม่นะ รู้ไหม ไม่ดื้อนะ โอเคป่ะ
ไม่ของเอ๊ะบอกละ ฮะ
เดี๋ยวการถ่ายวิดีโออยู่ พรุ่งนี้นะ พ่อบอกว่าปุยไม่ยอมกินข้าว ไม่รู้ไหมไม่ยอมกินข้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอยู่บ้านใหม่กันนะ ห้ามดื้อนะ กินข้าวไหมอ่ะ ไม่กินข้าวเหรอ ไม่กิน ทำไมไม่กินข้าวล่ะ เด็กดีนะ ไม่ดื้อนะ ตัวใหญ่ๆนะ นอน โอ้โห เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่นั่งรถไปด้วยนะ ไปส่งปุยนะ ปุยกินข้าวก่อนไป แล้ว อ้วน อากาศดีเนาะ อยู่นู่นมีสนามหญ้าด้วยนะ รู้ไหม สนามหญ้าให้ปุยวิ่งด้วย คอหมูย่าง โอ้ย กินข้าวไป ลุกกินข้าวไป แล้ว ฮะ ลุกกินข้าวกันไหม ไม่กินหรอ ไม่กินข้าวเหรอ เดี๋ยวซื้อขนมมาให้ดีกว่าไหม กินขนมไหม